โอเคครับ วันนี้เราจะมา unbox เรื่องนี้นะครับ Ice นะครับ พอดีที่ผมลงคลิปไว้มันจะมีลังเยอะๆเนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีบล็อก Ice นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา unbox ตัวบล็อก Ice กัน นี่ยังไม่ได้แกะนะฮะ โอเค มา ปึ๊บ นี่ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ <coughs> เทคนิคการแพ็คของสยามก็ยังดีเช่นเดิมนะฮะ แพ็คแน่นหนามากๆนะครับ แพ็คแบบไม่กลัว บับเบิ้ลหมด โอเค นี่นะครับ เล่มจบนะครับ เล่ม 12 ก็ ตัวบล็อกนะครับ สวยสดงดงาม โอเคครับ อันนี้ <coughs> โทษที ตัวบล็อกนะครับ อันนี้คือบล็อกไอซ์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าของฝาเปิดนะครับ ก็จะเป็นภาพของปกพิมพ์เก่านะครับ อันนี้คืออาจารย์เอาภาพของปกพิมพ์เก่านะครับ มา รายละเอียดบนภาพทั้งหมดนี่นะครับ อันนี้คือเป็นภาพที่ น่าจะขึ้นปกพิมพ์เก่าทั้งนั้นเลยนะฮะ จะมีอันนี้ครับ ที่จะดูใหม่ที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือภาพหน้าปกเล่ม 12 เล่มจบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าไอซ์มีอาร์ตอะไรอีกบ้างข้างในนะครับ โอเค พอเปิดมานะครับ ก็ ลวดลายนะครับ <coughs> ด้านในนะ ก็จะมีภาพตั้งแต่ภาพด้านแรกนะครับ เป็นลายอาร์ตที่อาจารย์วาดในรูปเล่มนะครับ ทั้งหมดจะเป็นลายในรูปเล่มหมดเลยนะครับ ดูงานอาจารย์แกโคตรดีเลยไม่อยากแหกเยอะนะฮะนี่ครับ อันนี้คือเรา นางเอกนะครับ รูปนางเอกที่เป็นงานใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็ นี่ด้านบนก็มีรูปนะ สวยนะ เป็นรูปแบบ ชวนให้คิดถึงเลย นะฮะตรงกลางด้านในนะครับเป็นชิโอรินะครับเป็นนางเอกของเราเองในชุดนักเรียนนะครับ ซ้ายขวาก็มีรูปเช่นกันนะครับ ข้างล่างยังมีรูปเลย โดยรวมนะครับบล็อกใบนี้นะครับ จัดเต็มเรื่องอาร์ตมาให้คุณสะสม แบบดีมากๆนะครับ คือ ตอนแรกใครที่แบบว่ามองว่าอุ้ยรูปมันน่ากลัวหรือรูปมันอะไรเงี้ยผมจะบอกว่ารูปอะจริงๆอะ ถ้าเกิดคุณซื้อ พวกคนที่พิมพ์แรกก็จะเข้าใจดีว่ารูปนี้มันมาจากปกเนาะ เขาก็จะแบบรู้สึกว่าเฉยๆกับรูปอะส่วนคนที่เพิ่งซื้อนะครับ อันนี้เข้าใจได้ว่าเอ้ยทำไมรูปมันดูแบบน่ากลัวจังทำไมไม่เหมือนกับ อย่างเงี้ย รูปหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำไมรูปไม่เหมือนอย่างเงี้ยทำไมไม่เป็นรูปอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สยามเขาเอามาทำเนาะก็คือเอาหน้าปกลายเก่าเนี่ยมาวางไว้ในบล็อกนะครับ เอาจริงๆคนที่เคยซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะชอบนะฮะเพราะรู้ว่าอันนี้คือลายปกเก่านะครับ มาเดี๋ยวมาลองใส่หนังสือกันดูนะฮะ <coughs> อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอทยอยใส่หนังสือให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตยกให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าใส่หนังสือแล้วค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับ ชุดนี้นะครับไอชุดนี้จะเป็นชุดหนึ่งที่ผมจะไม่แกะเลย จะเก็บไว้เป็นมือหนึ่งนะครับเพราะผมมีชุดที่เป็น ปกเก่าปกสีเหลือง แล้วนะครับแล้วก็ชุดที่เป็นบิ๊กบุ๊กรอบ ครั้งล่าสุดนู่นเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วที่เขารีพิมพ์ออกมานะฮะ ผมจำได้ว่าผมซื้อช่วงตอนที่ผมกำลังจะย้ายไปเรียนที่เชียงใหม่ กำลังจะเข้ามหาลัย นะครับ ไอเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมซื้อเรื่องสุดท้ายตอนที่อยู่บ้านเกิดเลยที่ชัยนาทนะฮะ ชิบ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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใช้เวลานิดนึงนะครับ <coughs> โอเค จัดให้มันเข้าที่เข้าทาง เคยโอ้โห ใส่แล้วโคตรสวยอะ ดูการจัดเรียงสรรอะ หนักมาก <coughs> ยกให้ดูก็ต้องระวังแบบสุดๆกลัวบล็อกแหก นี่นะครับ สวยสวยมาก นะครับเป็น complete ice จริงๆเลย ผมบอกเลยว่า เรื่องที่ผมรักที่สุดในชีวิตมัน complete แล้ว นะครับ เนี่ยคือของที่ดีมากๆนะครับส่วนใครอยากซื้อนะครับอยากหา น่าจะพอมีได้นะครับที่สยามอินเตอร์คอมิกนะครับลองหาดูได้นะครับ ก็ชุดนี้น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ บอกเลยว่าใครชอบการ์ตูนเก่านะครับหรือมีความทรงจำเกี่ยวกับการ์ตูนเก่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เมื่อปิดฝาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ สวยมากเป็นชุดที่สวยที่สุด จริงๆโอ้โหบล็อกแบบโคตรดีอ่ะ